กระบะทรายแมวนะคะเป็นที่ที่น้องแมวเนี่ยใช้ในการขับถ่าย แต่ทราบไหมคะว่าหลายๆคนเนี่ยยังมีความเข้าใจผิดเกี่ยวกับกระบะทราย วันนี้เราจะมาไขข้อสงสัยกันค่ะ อย่างแรกเลยนะคะที่คนมักจะเข้าใจผิดกันนั่นก็คือเรื่องของขนาดค่ะ หลายๆคนมักจะเข้าใจว่าขนาดของกระบะทรายยิ่งเล็กพอดีตัวยิ่งดี แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะคะ เพราะว่าขนาดที่เล็กเกินไปเนี่ยอาจจะทำให้น้องแมวรู้สึกอึดอัด และที่สำคัญนะคะจะไม่มีพื้นที่ที่น้องแมวจะหมุนตัวได้สะดวก หรือว่าสามารถกลบทรายได้สะดวก ดังนั้นเนี่ยเราก็ควรเลือกกระบะทรายที่มีขนาดพอดีแล้วก็พอเหมาะนั่นเองค่ะ อย่างที่สองนะคะก็คือปริมาณทรายค่ะ ปริมาณทรายที่เยอะจนเกินไป เวลาน้องแมวเดินเนี่ยอาจจะทำให้เท้าจมลงไปในทรายได้ ดังนั้นเวลาที่เราเลือกปริมาณทรายเนี่ยก็ควรที่จะเลือกให้เหมาะสมไม่มากแล้วก็ไม่น้อยจนเกินไปค่ะสามนะคะก็คือเรื่องของกลิ่นค่ะสำหรับน้องแมวซึ่งเป็นสัตว์ที่มีประสาทสัมผัสในการรับกลิ่นที่ดีมากๆ กลิ่นที่ฉุนจนเกินไปเนี่ยน้องแมวจะไม่ชอบค่ะ ดังนั้นนะคะเราก็ควรที่จะเลือกทรายแมวที่แบบไม่มีกลิ่น หรืออาจจะมีกลิ่นที่ฉุนน้อยลง เพื่อให้น้องเนี่ยมีความสบายใจในระหว่างขับถ่ายค่ะ ถัดมานะคะก็คือเรื่องของจำนวนค่ะ หลายๆคนเข้าใจว่าจำนวนของกระบะทรายยิ่งมากจะยิ่งดี เรามีสูตรในการคำนวณนั่นก็คือ n บวกหนึ่งค่ะ โดยที่ n คือจำนวนของน้องแมวที่เราเลี้ยงอยู่ ดังนั้นนะคะเราไม่จำเป็นที่จะต้องมีกระบะทรายมากจนเกินไป เพราะว่าน้องแมวเนี่ยต้องการในปริมาณที่ไม่ได้มากขนาดนั้นค่ะ ดังนั้นจะเห็นว่ากระบะทรายแมวเนี่ยมีความสำคัญต่อการขับถ่ายมากนะคะ ถ้าหากว่าน้องแมวขับถ่ายอย่างไม่มีความสุข ก็อาจจะทำให้เกิดความเครียด แล้วความเครียดนี้นะคะ ก็อาจจะนำมาซึ่งการเป็นโรค เอฟ ไอ ซี หรือว่าโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบได้ค่ะ ถ้าไม่อยากให้น้องแมวของเราเป็นโรคนี้นะคะ ก็อย่าลืมใส่ใจในการเลือกกระบะทราย และที่สำคัญก็อย่าลืมดูแลรักษาความสะอาดอย่างเป็นประจำด้วยนะคะสำหรับวันนี้ On Air Care เพชรเกร็ดความรู้ก็ต้องขอลาไปก่อน ในสัปดาห์หน้าจะเป็นเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจ อย่าลืมติดตามชมนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ